เมื่อวันที่15ธันวาคม2568เว็บไซต์โซฮาเผยเรื่องราวของหวังลี่คุนนางเอกสาวจีนที่เจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่หลังจากจ้านห้าหลี่มหาเศรษฐีสามีของเธอถูกตัดสินจำคุกในคดีช่อโกเงินมากกว่าพันล้านชื่อของเธอก็ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องและทรัพย์สินของเธอก็ถูกอายัดผลงานในวงการของเธอจึงถูกระงับและการปรากฏตัวของเธอต่อสาธารณชนก็เริ่มน้อยลงจนค่อยๆหายไปนั่นเองค่ะ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์2566จานฮาวลี่ถูกจับกลุมในข้อหาช่อโกงประชาชนกว่า200คนรวมมูลค่าความเสียหายเป็นเงินกว่า800ล้านหยวนขณะที่บางสื่อระบุว่ามากกว่า1,000ล้านหยวนหรือราว3,000ถึง6,000ล้านบาทโดยก่อนหน้านี้เขาได้นำเงินกว่า600ล้านหยวนหลบหนีไปก่อนที่จะถูกจับกลุ่มและถูกนำตัวขึ้นศาลในเดือนสิงหาคม2567นั่นเองค่ะแต่เขาและครอบครัวปฏิเสธที่จะ ชดเชยค่าเสียหายโดยอ้างว่าไม่มีเงินส่วนทางด้านหวังลี่คุณซึ่งเป็นภรรยาของเขาในขณะนั้นก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวนเช่นกันค่ะและทรัพย์สินของเธอก็ถูกอายัดเธอถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการใช้เงินที่สามีของเธอได้มาโดยมิชอบผ่านการรับของขวัญที่สามีซื้อให้ได้แก่สินค้าหรูหราเครื่องประดับราคาแพงรถยนต์และบ้านโดยเฉพาะวิลล่ามูลค่า47ล้านหยวนราว200ล้านบาทและรถยนต์โรลส์รอยส์แฟนทอม อย่างไรก็ดีหวังลี่คุณปฏิเสธว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของจ้านฮ้าวหลี่เธออ้างว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าสามีของเธอเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายแต่เธอได้รับผลประโยชน์จากการยักยอกทรัพย์สินอย่างผิดกฎหมายของเขาทั้งนี้ทางด้านนางเอกสาวได้ยื่นเอกสารแสดงทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอเองต่อมาทางตำรวจได้เข้ายึดทรัพย์สินของหวังลี่คุณที่ได้รับจากสามีเป็นจำนวนมากเช่นกระเป๋าถือแบรนด์เนมหรูตู้เก็บสการุ่นลิมิเต็ดทองคำแท่งรถยนต์หรู รวมยอดเงินทั้งหมดที่ได้จากการประมูลทรัพย์สินในรอบแรกอยู่ที่ประมาณ130ล้านบาทซึ่งถือว่ายังน้อยมากนะคะเมื่อเทียบจํานวนที่สามีของเธอช่อกงไปและไม่เพียงพอที่จะชดเชยความเสียหายได้เลยในช่วงที่ผ่านมาหวังลี่คุณพยายามขอความช่วยเหลือทางกฎหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อขอหย่ากับจ้านเฮาหลี่และรักษาชื่อเสียงของเธอไว้ก่อนที่ศาลจะพิพากษาลงโทษเขาเธอร้องไห้และอ้อนวอนสามีหลายครั้งแต่เขากลับปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารหย่าจนกระทั่ง ทั้งเขาถูกตัดสินจำคุกเลยทำให้กระบวนการหย่าร้างของทั้งสองอยังไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะจนกระทั่งในปี2568ในที่สุดหวังลี่คุณก็ได้รับการพิสูจน์ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของสามีหลังจากผ่านมรสุมชีวิตมานานราว2ปีเธอก็สามารถกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้อีกครั้งโดยกลับไปแสดงและปรากฏตัวเข้าร่วมงานสาธารณะต่างๆอย่างไรก็ดีนะคะคดีความครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่ออาชีพและภาพลักษณ์ของเธอ